สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพาชมรถเข้ามาอีกแล้วนะฮะ yamaha xmax300 สีดำนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ วิ่งมา 24,000 กิโลเมตรนะฮะ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ตัวนี้ก็ X-Max แต่งมาทรงหล่อนะครับ มีชิวหน้าแต่งนะฮะ ตัวล้อเป็นรถสีดำเดิมนะครับ ล้อสีทองนะฮะ มีของแต่ง มีไฟท้ายแต่งนะฮะ สีรมดำนะครับ เป็นไฟท้ายสีรมดำนะฮะ แล้วก็มีโช้คหลังแต่งโอลินนะฮะ อันนี้โช้คแท้เลยนะครับ รถก็เป็นรถเดิมๆนะฮะ เครื่องเดิมนะฮะ ใครสนใจนะฮะติดต่อที่เซลล์ตั้มนะครับ ที่ 063-565-3545 นะครับ เลขไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อเซลล์ตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ